อืม
อืมแล้วต้องบอกว่าคือเส้นทางที่ตอนนี้ เจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าไปตรวจสอบเนี่ยมันก็จะมีรถมีสิ่งของที่เป็นเครื่องกีดขวางอยู่
ค่ะ
ครับ
เห็นบอกว่าทางรองนายกธรรมนัสค่ะลงพื้นที่ไปเคลียร์เส้นทางสิ่งกีดขวางบริเวณสะพานคลองอู่ตะเภาเพื่อเปิดเส้นทางสัญจรแล้วก็ลำเลียงอาหารเข้าไปยังพื้นที่นะคะเพราะนอกเหนือจากคนที่ตอนนี้ต้องการความช่วยเหลือแล้วก็ต้องเคลียร์เปิดเส้นทางต่างๆด้วยคุณผู้ชมซึ่งต้องบอกว่าร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะคะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านเป็นผอ.ศูนย์บริหารจัดการน้ำในสถานการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติก็ลงพื้นที่ไปดูความเสียหายแล้วมีชาวบ้านเดินเข้ามาฟ้องทางรองนายกธรรมนัสเรื่องของเจ็ตสกีต่างๆตัวท่านเองก็บอกว่าคือตอนนี้เร่งเคลียร์เส้นทางแล้วก็บอกชาวบ้านว่าใจเย็นๆรอสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ยจะรีบทำการเคลียร์พื้นที่ให้เร็วที่สุดคือเป็นการฟื้นฟูพื้นที่เท่าที่ดูเนี่ยตอนนี้ระดับน้ำลดลงมากแล้วนะคะก็จะเห็นชาวบ้านที่ออกมาเอาสิ่งของต่างๆชาวบ้านเองก็บอกว่าตอนนี้มันเป็นเรื่องที่ต้องฟื้นฟูแล้วล่ะไม่ใช่แค่ดูในเรื่องความเดือดร้อนของผู้ประสบภัยอย่างเดียวนะคะซึ่งท่านเองก็ลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องเรียกว่าไม่ได้หลับไม่ได้นอนกว่าจะได้นอนตีสองทุกวันเลยแล้วก็ต้องตื่นตีห้ามาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันแล้วก็ต้องบอกว่าตอนนี้นอกเหนือจากเรื่องของการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบแล้วอย่างเคสดำต่างๆก็ยังคงเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยกำลังรอว่าการทำงานของรัฐบาลรวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะมีการทำงานเพื่อพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลอย่างไรต่อไปเพราะว่าตอนนี้เคสดำก็เยอะด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมทีนี้มีอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่บีบหัวใจมากๆล่าสุดมันมีทางด้านของผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งเขามีการโพสต์ Facebook ตามหาเด็กหญิงวัยสี่ขวบปรากฏว่าน่าสงสารมากๆคุณผู้ชมเหตุการณ์เกิดเมื่อ ยี่สิบห้า พฤศจิกาที่ผ่านมานะคะคือเขาบอกว่าดวงใจของบ้านเราจมน้ำตกเรือหายไปใครช่วยหาน้องให้หน่อยนะคะเรือคว่ำแถวแถวโรงพยาบาลกรุงเทพน้องเนี่ยอายุแค่สี่ขวบคุณผู้ชมแล้วก็มีการบอกรูปพรรณสันฐานของน้องน้องใส่ชุดอะไรปรากฏว่าเมื่อวานนี้ช่วงเวลาประมาณเกือบเกือบหกโมงเย็นเขาก็มีการโพสต์ต่อทางด้านผู้ใช้ Facebook รายเดิมบอกว่าน้องเสียแล้วนะคะกำลังรอพาน้องออกมาจริงๆพอเห็นข่าวแบบนี้รู้สึกบีบหัวใจคนเป็นพ่อเป็นแม่จริงๆคุณผู้ชมโดยมีภาพด้วยคุณผู้ชมนาทีที่คุณแม่ไปดูร่างของน้องวัยสี่ขวบที่อยู่บนรถกู้ภัยคุณแม่ร้องไห้เสียใจแทบขาดใจเลยค่ะ
ครับ
แม่ไหวไหมแม่ไหวไหม แม่ไหวนะโอเคถ้าแม่ไหว
ค่ะคุณผู้ชมมันเป็นสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นจริงๆคนเป็นพ่อเป็นแม่ใจสลายค่ะเมื่อรู้ว่าลูกวัยสี่ขวบเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับลูกสาว
อืม คือดวงใจของบ้านนะนะเราก็ถือว่าเป็นเด็กอายุยังน้อยด้วยนะคะไม่คิดว่าจะต้องสูญเสียลูกจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
ค่ะ อืม
ไม่ใช่แต่เด็กเล็กๆอย่างเดียวหรอกคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่าคนที่เป็นผู้ใหญ่คนที่เป็นกลุ่มเปราะบางอย่างผู้สูงวัยเองก็เสียชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนี้เหมือนกันนะคะก็มีข่าวคราวที่ไปพบร่างของคุณลุงคนหนึ่งอยู่หน้าบ้านเห็นบอกว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยคือเข้าไปพูดคุยกับชาวบ้านในซอยจนกระทั่งรู้ว่ามันมีคนติดค้างอยู่ในพื้นที่แต่มันไม่ใช่แค่คนติดค้างธรรมดาธรรมดาสิคะเพราะว่า จุดตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่มีน้ำท่วมสูงปรากฏว่าไปพบร่างของผู้เสียชีวิต
ค่ะ
เป็นผู้ชายอายุประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ปีจมน้ำเสียชีวิตอยู่สองคนซึ่งทั้งสองคนอยู่บริเวณชั้นหนึ่งของตัวบ้านตอนวินาทีที่พบร่างของลุงเจ้าหน้าที่กู้ภัยคุยกันว่ายังไงต้องนำร่างของคุณลุงออกมาให้ได้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ผู้ตายชื่ออะไรนะ ลุงพลอยู่บ้านเลขที่หกสิบแปดนี่ซอยอะไร จัน จันทสุวรรณ จันทสุวรรณ ถนนนี่ไอ รัตนะ โชคสารมาซอยเจ็ด
คือตรงนี้เป็นชุมชนนะคะที่อยู่ในพื้นที่ของถนนศรีสมานหน้าโรงพยาบาลหาดใหญ่นะคุณผู้ชมซึ่งตรง
ค่ะ
ครับ
นี้เป็นจุดที่น้ำท่วมสูงกว่าสองเมตรเห็นบอกว่าชาวบ้านเนี่ยอาศัยอยู่ชั้นสองแต่ก็ยังไม่พอหลายคนเนี่ยอดอาหารขาดยารักษาโรคประจำตัวก็กลายเป็นว่าตอนนี้มีรายงานผู้เสียชีวิตในพื้นที่ตรงนี้หลายคนนะคะรวมไปถึงยังมีผู้สูญหายในพื้นที่เจ้าหน้าที่ก็พยายามทำหน้าที่อย่างเต็มที่ในการร่วมด้วยช่วยกันในการค้นหาผู้สูญหายแล้วพอพบร่างของผู้เสียชีวิตแล้วเดี๋ยวต้องนำส่งไปชันสูตรที่โรงพยาบาลก่อนนะคะหลังจากนั้นก็คงจะมีการประเมินตัวเลขกันหลังจากนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ
คือความน่าเจ็บปวดใจเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมพอน้ำลดเนี่ยกลายเป็นว่ายิ่งทีมกู้ภัยเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือมากยิ่งขึ้นเท่าไหร่ตามรายทางเนี่ยมีการเจอศพมากขึ้นเรื่อยๆอย่างเมื่อวานนี้ครับทีมกู้ภัยทีมนี้ครับชื่อว่าอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิท่งเสียเสียงตึงหาดใหญ่ก็ลงพื้นที่ด้วยเหมือนกันคุณผู้ชมครับแล้วเห็นว่าตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นเนี่ยเฉพาะเมื่อวานนะฮะตัวเลขเมื่อวานที่เขาเจอเนี่ยเก้ารายแล้วความน่าเห็นใจคือเขาบอกว่าหลายรายนะฮะร่างที่เขาเจอเนี่ยเสียชีวิตมา สองถึงสาม วันแล้วนั่นหมายความว่าเขาเสียชีวิตตั้งแต่วันก่อนที่น้ำจะลดด้วยซ้ำแล้วหลายๆรายเนี่ยน่าเห็นใจมากเห็นว่าบางคนเนี่ยเป็นผู้สูงอายุเป็นผู้ป่วยติดเตียงและส่วนใหญ่ที่เจอเนี่ยมักจะเป็นคนที่อยู่ในบ้านชั้นเดียว
อืม ค่ะ
แล้วก็จมน้ำสะเทือนใจที่สุดที่ทีมกู้ภัยเล่าให้กับคุณฟ้านภัสฟังทีมข่าวอมรินทร์ทีวีบอกว่าไปเจอเคสหนึ่งคุณผู้ชมฮะคาดการณ์ว่าน่าจะเสียชีวิตจากความหนาวเป็นผู้สูงอายุเป็นผู้ชายคนหนึ่งหนึ่งรายแล้วสภาพตอนที่เขาไปเจอคุณผู้ชมเชื่อไหมฮะขออนุญาตเขาบอกว่านั่งอยู่บนเก้าอี้
อืม
คุณตาคนนี้เสียชีวิตเพราะความหนาวจากการที่ไม่มีคนเข้าไปช่วยครับ
มันสองศพนี่มีเก็บที่หน้าอำเภอหาดใหญ่ครับ
ครับ
แล้วก็มีญาติเขามาร้องขอให้ไปช่วยเก็บ สองสองศพนี้เสียชีวิตไปในบ้านแล้วก็เขา พาออกมากับเรือแล้วให้เราไปรับ
บางที่ก็น้ำท่วมขังอยู่
น้ำท่วมสูงเลย
ครับ แล้วก็อีกบางทีก็คือคนบริเวณบ้านเขา ครับ สงสัยว่าเรียกแล้วไม่ออกอะไรเงี้ยเขาก็เลย ลองเปิดเข้าไปดูก็เลยเห็นว่าลอยอยู่ในบ้านอะไรเงี้ย เก็บไปกี่ศพแล้วครับ ก็วันนี้เก้าศพ
เที่ยวแรก เก้าศพ
วันนี้เก้าศพแล้ว
เที่ยวแรกหก
เฉพาะวันนี้วันเดียว
ใช่ครับ
แล้ว มันยังมันยังมีมันยัง
ขณะเดียวกันที่ทางด้านของโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ค่ะต้องบอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาทางด้านเจ้าหน้าที่มีการนำตู้คอนเทนเนอร์เอาไว้แช่ศพที่มีหลายๆร่างเนี่ยคุณผู้ชมมาถึงสี่ตู้ด้วยกันมาพยายามมาติดให้เสร็จภายในเมื่อคืนเพราะว่าเช้าวันนี้เนี่ยจะได้ใช้งานได้ไปถามทางด้านของเจ้าหน้าที่กู้ภัยพิษณุโลกค่ะเขาบอกว่าสิ่งที่ตอนนี้กู้ภัยต้องการแล้วเป็นสิ่งที่ขาดแคลนมากๆก็คือเรื่องของถุงซิปล็อกที่ใช้บรรจุร่างผู้เสียชีวิตเพราะตอนนี้ร่างแต่ละร่างเนี่ยเสียชีวิตมาหลายวันเริ่มมีการส่งกลิ่นแล้วด้วยสิ่งที่อยากได้คือถุงซิปล็อกค่ะฟังเสียงกันหน่อย
เข้ามาเตรียมความพร้อมคือทีมผมตอนนี้กำลัง กำลังคือมามาลงมาลงทะเบียนกับกับทางนิติเวชว่า เราพร้อมที่จะทำงานเกี่ยวกับเรื่องเคสดำในพื้นที่ครับ
ค่ะ อืมแล้วก็
แล้วก็คือเราก็เลยขอที่ทางนิติเวชเรื่องผ้าขาวแล้วก็ถุงซิปตอนนี้ก็ตอนนี้ก็ยังขาดแคลนอยู่แต่ก็คือรอของส่วนกลางมาเพิ่มเติมที่นี่ครับ
เห็นบอกว่าตอนนี้เรื่องถุงซิปล็อกที่ใช้เก็บศพเนี่ยขาดมากๆเลย
ก็ก็ก็ใช่ครับตอนนี้ยังขาดอยู่
อืม
ก็เลยมันมันน่าจะมีเคสที่เพิ่มขึ้นนะที่นี่ใช่ครับ
เพิ่มขึ้น ตอนนี้ได้รับประสานนี่น่าจะประมาณกี่เคสแล้วคะ
ตอนตอนนี้ผมเพิ่งมาลงทะเบียน standby นะที่นี่ครับก็เลยก็เลยยัง ยังไม่ไม่ทราบว่าเคสตรงนี้มันมันเยอะขนาด
ผู้ชมขณะเดียวกันเรื่องของการจัดการศพนะฮะเหมือนที่คุณผู้ชมได้ทราบก็คือณตอนนี้ศพทุกศพนะครับที่เขามีการเจอก็จะต้องมีการนำมารวมกันที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ในตรงนี้แต่ก็แน่นอนครับจากข้อมูลเนี่ยก็คือพื้นที่ในการที่จะใช้ในการเก็บศพเนี่ยคือเขาบอกว่าที่มอเนี่ยสามารถเก็บได้เต็มที่แค่ร้อยศพเท่านั้น
ค่ะ
อืม
แต่ด้วยความที่ตอนนี้คุณผู้ชมครับจำนวนศพที่ถูกนำเข้ามาเนี่ยมันเกินเหมือนที่เราทราบครับก็ต้องมีการนำตู้คอนเทนเนอร์ที่เป็นตู้เป็นแช่เย็นเนี่ยนำมาใช้เป็นพื้นที่ในการจัดเก็บด้วย
ค่ะ
ซึ่งเบื้องต้นล่าสุดเนี่ยนะฮะจากข้อมูลของทางด้านของคุณพัฒนาพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็ได้มีการอัปเดตว่าเบื้องต้นตอนนี้เนี่ยตู้คอนเทนเนอร์ที่มีการนำเข้ามาในการลำเลียงแล้วก็เก็บร่างผู้เสียชีวิตเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หกถึงแปด ตู้แล้วและในตอนนี้เนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่กำลังมีการระดมทีมนิติเวชไปลงพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลให้มากที่สุดครับ
การเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเมื่อเราพบเจอนะครับก็จะมีการทำสัญลักษณ์นะครับเพื่อรอการพิสูจน์อัตลักษณ์ต่อไปส่วนจะต้องเอามารวมที่มอหรือไม่นะครับตอนนี้เดี๋ยวขอเวลาสักครู่ในการพิจารณาเพราะว่ายังมีผู้เสียชีวิตที่ ครอบครัวนะครับ อาจจะไม่ได้แจ้งแล้วก็ยังไม่ได้นำส่งมานะครับหากแจ้งไปว่าจะต้องเอามารวมที่มอ.กลัวจะเป็นการสับสนนะครับแต่ท่านสามารถโทรมาแจ้งที่ศูนย์พักพิง
คือสรุปแล้วจากการที่ท่านรัฐมนตรีได้บอกเอาไว้นะคะก็คือศูนย์ที่จะเป็นศูนย์ส่งกลับร่างผู้เสียชีวิตเนี่ยจะอยู่ที่มอ
ค่ะ
ครับ
อืม
เป็นหลักแล้วก็เรื่องของการเตรียมการต่างๆเนี่ยจะใช้พื้นที่ตรงนี้วันนี้ระดมทีมนิติเวชไปทั้งหมดเจ้าหน้าที่เนี่ยยี่สิบคนแล้วก็จะมีทีมนิติเวชด้วยนะคะประมาณสามสิบเก้าคนเดี๋ยวจะลงไปเพิ่มเติมด้วยเพราะว่าเป็นการระดมกำลังนิติเวชทั้งประเทศด้วยแล้วก็ล่าสุดทางศูนย์สปกชนะคะมีการแถลงยอดผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์น้ำท่วมนะคะรวมแล้วเนี่ยมีผู้เสียชีวิตสะสมทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบห้ารายเฉพาะจังหวัดสงขลามีทั้งสิ้นหนึ่งร้อยสิบรายค่ะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นอัปเดตล่าสุดเลยนะคะที่ทางศูนย์สปชกเนี่ยเพิ่งจะแถลงล่าสุดเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะ